เอ้ยอากาศร้อนจังเลยนั่งพักดีกว่า เฮ้ยหยิบน้ำขึ้นมากินสิ เฮ้ยกินน้ำ เฮ้ยน้ำแซ่ที รสองุ่นอร่อยมาก
น้ำดื่มZT รสองุ่นสามารถไปดาวน์โหลด add-on ได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม โอเคก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องๆชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กับผมโอZTกับเกม Terraria นะครับผม ซึ่งใน EP นี้ เราก็จะทำการ ลงเหมืองอ๋อ พูดจะเป็นไหมครับเอ้ย ซึ่งก่อนที่ผมจะไปขุดเหมืองนั้นก่อนที่ผมจะนั่นแหละ ยังไงลงถ้ำ ขุดถ้ำช่างเถอะ ไอของพวกเนี้ยผมก็ไปเอาจาก โลกอื่นมาที่ผมได้สร้างนะครับผม แล้วก็ มาจากไอ้มอดด้วยนะครับผมโอเค คือฝั่งนี้เรามา ฝั่งนี้เรามาบ่อย มาบ่อยมากมากมาก ลุงงี้หามอดไอ้นี่เลยที่มันใช้ดาบโกง อันนั้นเขาโกงเกินโอเค ซึ่งผมคิดว่าผมจะหาของเองดีกว่า เดี๋ยวเป็นไอ้สองอย่างเนี้ย บอกเลยตายเอาตายเอาเมื่อไหร่ NPC อื่นจะได้เกิดวะเนี่ย ชื่อ โอ้ นี่ไง jungle ใช่ไหมวะใช่ เพื่อนผมบอกว่า biome ป่า jungle ของมันค่อนข้างจะเยอะอยู่เยอะหน่อย แล้วก็ บางอย่างผมก็เรียนรู้มาจากเพื่อนแล้วก็เรียนรู้มาจาก YouTube แล้วก็เรียนรู้มาจากนู่นนี่นั่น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 แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเรียน โอ้ โอเคไว้ ตกเฉย โอ้ ขุดไปดีกว่า ชื่อ ที่ขุดค่อนข้างจะดีหน่อย ดีมากไม่หน่อยเลย โหถ้ามีหมวกเรืองแสงก็น่าจะดี ขุดลงไปยาวๆเลย อึบนี่ แล้วก็ ผมก็จะมีเรื่องจะมาบอกนะทุกคน ถ้าระหว่างที่ผมขุดอะไรไปเนี่ยผมไม่เจออะไรผมอาจจะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอของที่มันแบบ ตาย โอเคทุกคน เราก็จะมา เดินต่อไป ระหว่างที่ผมอันนี้อยู่ผมก็คิดไอเดียใหม่ก็คือผมก็เลยออก ไปเปลี่ยนของไม่สิเอาไป นำของที่ผมเคยเอาชีวิตรอดมาแล้วก็นั่นแหละมาไว้ในนี้เลยแค่บางอย่าง ให้มันแบบ หาของได้เร็วขึ้นถึงมันจะดูโกงๆก็เถอะ โอ้โห กดผิด โอเคขุดไปเรื่อยๆ นี่ครับของที่ผมอันนี้มา เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคไม้กวาดมันช่วยเพิ่มแสงโอเค ตายอีกแล้ว ผมจะลองไปที่มันแบบดูไกลขึ้นกว่าเดิม EP หน้าผมก็จะมาหาพวก อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ สวรรค์เหรอไม่ใช่ ไออะไรอ่ะ ไอที่มันอยู่บนฟ้าใช่ของ ก็คือตายอ่ะบอกเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้